โอ้ยน้ออ้ายเอ้ย ข้อยก็คือกันแล้ว สิคือกันกับอ้ายว่านะ อ้ายบ่าวหมอลำเฮาเอ้ย
แม่มันนี่เหม็นหยังวะ
คันอ้ายจริง
ขิวๆ ส้มๆ
ต้นคิงน้องเมื่อปาลูก
บิบิ บิบิ แมว แมว บักผากจ๋อตับมึงเอ้ย กำลังนอนแซ่บๆ นี่ เอ๋เอาซะบ่ ไปหนีหนี อย่ามากวนคนสินอนเว็น
ลาบูบู ลาบูบู อุ้ย
มากอกใส่หัวหั่น ไป ไปหาเล่นบ่อนอื่น
ลาลา ลาบูบู ลาบูบู บ๊ายบาย ฮู้
เสือ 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 โอ้ย อีห่ามึงเอ้ย จะแม่นมึงนอนเว็นคักเนาะ ไก่สิกินกล้ามึงเบิดแล้วนี่ แม่นหยังอีกล่ะอีหมอ กำลังนอนแซ่บๆ มากวนกูอีกแล้ว กวนจะได้มึงเบิ่งนี่ ไก่เต็มตะกร้าอยู่ ไล่กูแน่ เออ กูไล่แล้ว กูกำลังนอนแซ่บๆ เนาะ เบิดผู้หนึ่งละผู้หนึ่ง เมื่อกี้นี่ก็บักตอดผีบ้าน่ะมากวนกู เอา ตำบักหุ่งแน่อีหมอ มึงผู้ตำแซ่บน่ะ บุ๋ย จะแม่นย่องใส่เนาะ ขี้คร้านตำก็ว่า กะแซ่บหั่นล่ะอีหมอ เฮ็ดกินกะแซ่บ คนกะงาม บุ๋ย กูบ่ได้มักย่องปานนั้น แต่ว่างามกะแม่นของมึงอยู่ อันนี้กูยอมฮับ มึงหว่านกล้าแล้วบ่อีหมอ ยัง ผัวกูกำลังเอาข้าวปลูกลง เอา ฝานเปลือก ตำไวๆ กูหิวข้าวแล้ว คันว่าเรื่องตำบักหุ่งนี่กูว่ามึงยืนหนึ่งเด้หมอ ยังอยู่บ่ละปลาแดกตวงมึงหั่น ยังอยู่ เอาตอนมาใส่แหน่เด้อ เออ สุตำแหลกหลายบักพริกน่ะ มันสิบ่แซ่บ มันขึ้นกับมึงปรุงพู้นละ แซ่บบ่แซ่บก็ได้ มันสิเกี่ยวหยังกับบักพริกแหลกบ่แหลก เชื่อกูโลดนา เอา ยำแล้วแล้วก็เอาใส่ ใส่เกลือแหน่จักหน่อย เส้นบักหุ่งมันจักสิอ่อน เอาปลาแดกแล้วก็ปูดองลง มึงบ่ต้องยวกหลายดอก จักหน่อยมันสิบ่แซ่บ สองสามบาดแล้วก็พอ ตักใส่จาน นี่ ขาดบ่ได้เลยล่ะ คันบ่ใส่แป้งนัวถือว่าจบเลยล่ะ พอแล้วอีหมอ พอ พอ หัวกูแฮงโปกนี่ เว้อ ขัดขวางสูตรเด็ดกูอีกแล้วอีอันนี้ มึงคือบ่ใส่เบิดถุงหั่น กูก็อยากใส่อยู่ แต่ว่าแป้งนัวมันแพงอีหมอ เอาพอแล้วหยวกนั่น ตักใส่จานซะ อีหยังก็มีแต่แนวแพงๆ เงินมันเฟ้อช่วงนี้หั่น คันกูบ่คาว่าเฒ่านี่กูคือสิไปไทยนำเขาล่ะกูว่า เอา เซิญสวบอีหมอ กูว่าสิยั่วให้มึงตำให้กิน สุดท้ายกูตำให้มึงกิน เออ เว้าเรื่องไปไทยหั่นอีหมอ อีเปิ้นมันไปไทยได้เงินหลายหลาย สิบ่ให้หลายจั่งใด กะแนวมันไปเป็นเมียน้อยเขาเนาะ อีหลีติอีหมอ อือ กะอีหลีหั่นแหละ บ่มีงานหยังดอก ได้เงินหลายปานนั้น คันว่าความฮู้ก็บ่มี กะเบิ่งพ่อมันติล่ะ กินเหล้าก็เก่ง กูก็ว่าคือมึงหั่นแหละอีหมอ ขนาดบักตึงลูกมึง ไป 4 เดือน ได้แต่ค่ารถมา กะมึงเบิ่งแม่มันติล่ะ เคี้ยวมาหาเคี้ยว สองผัวพุ้นเด้อีห่านี่ ผัวผู้ที่หนึ่งก็สูบม้า ผัวผู้ที่สองก็กินเหล้า
ละ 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 อุด อุด
อุด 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 มาอีกแล้วบักเปื่อยอันนี้ แม่นผู้ใดเลยอีหมอ กะบักตอด มันผีบ้า ไปสนใจมันเถอะ อุด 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 มันสูบม้าหลายบักอันนี้หั่น เป็นบ้าแล้วก็เมียป๋าบัดนี้ กูละอีตนสมน้ำหน้ามึงเนาะ อุด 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 ไปหาเล่นบ่อนอื่นบักหำ กูสิกินข้าว สุมาทะลึ่งแถวนี้เด้อ ไปกอกใส่หัวเด้ อุด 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 ฮะ มันทะลึ่งใส่กูอีกแล้ว วางกูนอนกะจกขี้เถ้าให้กูดม บ่แม่นมันอยากตำบักหุ่งนำเฮาบ่หมอ เอาจานมาแบ่งให้มันแหน่จักหน่อย โอ้ย สิแบ่งเฮ็ดหยัง มันเปลือง ไป ไปเล่นบ่อนอื่น เหม็น กูกินตำบักหุ่งบ่แซ่บนำมึงนี่ล่ะ อุด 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 จะแม่นมันซูซี่เนาะ บักอันนี้ก็ได้ ใส เอาสากกระเบือมาดู กูสิมอกหัวมันนี่ อุด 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 ใสเลยสากกระเบือก็ได้ บ่แม่นอยู่ทางหลังมึงหั่นบ่อีหมอ บ่เห็น ว้าย อีหมอ หมูลงตะกร้ามึง ว้าย บ่แม่นเบิดแล้วบ่น้อกล้ากู ชู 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 ว้าย เบิดแล้วบ่น้อกล้ากู สิได้ดำนานำเขาอยู่บ่น้อ แม่นหมูผู้ใดเด้น้อ สมาบ่ผูกบ่ขัง อุด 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 ห่ามันนี่ ว่าแต่มันทะลึ่ง ที่แท้มันมาบอกว่าหมูกินกล้า